อันนี้ผมก็เพิ่งมาครั้งแรก เฮ้ย อันนี้เป็นขุดเป็นเหมืองเลย มีแสงด้วย
เขียวๆคืออะไรอ่ะมันลงได้เหรอ
ไม่รู้สิ ผมจะลงไป
Okay.
ลงแล้วรวยปะวะ ไม่มีคนตีลงในลงใน หมีระวังนะ
อ๋อมีแต่ปืน
ยูซี่ยูซี่เอาเปล่า
I got supplies.
เอาฮะ
เขาเล่นยูซี่ปะ เล่นมาเล่นมา
เล่นครับ เล่นครับ
ยังไงล่ะยังไง
ขอบคุณครับ
มีมีอะไรเปิดใหม่นะ รอด้วยรอด้วยรอด้วย
โอเค มีโล่กำบังด้วย เฮ้ย คนเหรอ ผมนึกว่ามันตายแล้วตัวนี้ ไม่นะอย่ามา โอ้โห
เฮ้ย
นี่ ผมนึกว่ามันดาวแล้ว ไม่ตายสิ
อยู่ในนี้
ผมโล
เฮ้ย
เดี๋ยวไม่นะเพื่อน
เอ้า
Watch out!
โอ้ทำไม่ทันเลย
เอ้าคุณตี้เหรอวะ
เยอะไหม
อยู่โกดังสองตัว เออหมอคานไปให้
ทันอะ
ระวังระวังระวัง
มันชุบทันอ่ะ มันทำไมมันตายยากอ่ะ ซ้ำแล้วมันไม่ตายอ่ะ
โอ้
เธอไม่ได้ยินเสียงตัวซ้ายเหรอ
ไม่เขาไปเขาไปเพราะว่ามันไอ้นี่มันจะมันชุบไง เขาไปซ้ำมันไปแล้วมันไม่ตายอ่ะ
อืม อ้อม อ้อม
อยู่ตรงนี้ โลมากเลย
เรียบร้อยดาว เอ้า มาจากไหนนี่ กูอยู่ข้างบน โอ้ ตกใจ
เหี้ยอะไรนะ
<laughs> ตกใจเลยเมื่อกี้ <laughs> ว่าใครอยู่ข้างบน
ตายตายตาย
โอ้สวย นั่งนิ่งเลย อีกตัวหนึ่งอ่ะสองตัว สามตัวเลยเพื่อน
Marked a location.
นี่มันเอารถ
เจ็บมาก <laughs> มาทำไมไอ้บ้านนานวลน้อง
เฮ้ยขอยาหน่อยเพื่อนเพื่อนขอยาหน่อย
อ่านฉันลาออกแล้ว มีคนมีคนอยู่บนรถเมล์ มีคนอยู่บนรถเมล์ไม่ดี มีคนอยู่บนรถเมล์หน้าผมช่วย ด้วย
Watch out!
ไม่มีรถไปอะเด็ก
เอามอไซค์ไงเพื่อน
ตรงผมตรงผมมีตัวตรงผมมีตัว
โดดแล้ว เรียบร้อยน็อกหนึ่ง
มีตัวนะ
รถมาเพื่อน
เอ้ยมันมีตัวปะ
ใช่ใช่ มันโดดลงหรือเปล่าใช่ใช่อยู่บ้านนี้
Marked a location.
เอา
รถเมล์มันโดดลงจากหน้าต่างได้นะ ใส่กระสุน อะไรวะ นี่คืออะไรอ่ะ
โลโลโล
ปิ้ง อ๋อโยนยา
เนี่ยผมมีเนี่ยโยนโยนยาได้เรื่อยๆเลย
โอเคเฮ้ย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 
ไหนวะ
หลังรั้ว
หน้าผม
ตายตาย ไอ้โม่ไอ้โม่ นี่กล่องอะไรวะ
เดี๋ยวคนยิง
อืม ตามตาม โอ้เราต้องเข้าที่เกิดเหตุแล้วตอนนี้
ไปบ้านหน้า ผม
Watch out!
ได้ยินเสียงแล้วข้าศึกมีการ
บ้านนี้บ้านนี้
Watch out!
เคลื่อนไหว โอ้โดดลงมาแล้วเรียบร้อยน้องหนึ่ง โอเคชั้นสอง สวยงาม มันต้องข้ามบ้านมีอีกตัวหนึ่งตอนนี้ เฮ้ย
เจ็บ เจ็บเจ็บเจ็บมากเจ็บมากเข้าได้เข้าได้เข้าได้
Watch out!
สวย
น็อกแล้วข้าศึกล้มแล้ว
แต่
แต่ก่อนเลยผมคุมเชิงไว้อยู่
มันจะขึ้นฝั่งนี้มันจะขึ้นฝั่งนี้มันจะขึ้นฝั่งนี้เพื่อน มันจะขึ้นฝั่งนี้โดดลง มาแล้ว
Watch out!
บ้านจากบ้าน
มันกลับมาแล้ว น่าจะเหลือตัวหนึ่ง
อยู่ตรงบ้าน
เข้ามาเลย รอนายอยู่
บนหลังคาหลังคาบ้านเชื่อผมดิ อย่าลงตรงนั้นนะลงมันดักต้องลงข้างล่าง
<laughs> เรียกมาแล้วนะ เอาสัตว์เลย มันกลัวแล้ว
คาหลังคาหลังคา หลังคาน็อก
คาน็อกเดี๋ยวตรงชั้นสอง เรียบร้อยเคลียร์ข้าศึกล้มแล้วโอเคครับผม เป็นคนเบา เอ็ม จี สาม
Thank you.
ปืนมรณะจริง แรงมาก
อืมแรงแรง
Awesome.
อยากรู้มากเลยตอนนี้ สถานการณ์คลุมเครือมาก เวลาเก้าสิบนาฬิกาไม่มีอะไรเลย
เอาว่าปะโยนยา โยนได้เรื่อยๆเลยอย่างเกรียน วิ่งกันไม่พักเลยทีเนี้ย
อืม โยนยามันใช้ไม่หมดเหรอหรือยังไงฮะ
ไม่นี่มันหมดนะผมโยนร้อยกล่องกันนะ
ฮะโยนร้อยกล่องแล้วเหรอ
โยนได้เรื่อยๆเลยแหละอย่างนั้น เดี๋ยวผม search หาแป๊บนึง Hero Moment เหรอ
ขอบคุณคุณเองนะครับ ผมด่าแรงๆได้เลย
ผม
ไม่หรอกช่างมันเถอะ ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้
ใน YouTube เหรอ
วันนี้กู
อ่า
หรือเฟซ
ไม่อยากด่าใครแล้วพรุ่งนี้มึงเจอกันใหม่ขอไม่
เฟซบุ๊กครับ
อ๋อ
ด่าใครแล้วกันพรุ่งนี้มึงเจอกัน
ใช่ครับผม
ภาษา
นี้วันนี้กูไม่อยากด่าใครแล้วพรุ่งนี้
อังกฤษปะ Hero
ใช่ครับ
มึงเจอกันมาขอไม่ด่าใครแล้วกันพรุ่งนี้มึงเจอกัน
ชื่อผมเลยฮะ
Watch out!
ไอ้เชี่ยควายเฉยโอ้โหเข้าทำไมวะ
เพื่อนเจอ ตอนนี้เพื่อนเจอแล้ว
Hero M O
แป๊บนึงนะขอไปส่องคนคนหนึ่งเขาเล่นอยู่ปะแอดปลดแบนพี่เขาไหมเออ
สะกดว่าไงบ้างนะ M O
เดี๋ยวปลดเดี๋ยวปลดอย่าลืมนะครับทุกคน Big One Interface ทัก ไป
M O
M
ผมจะ แอด
M E N T
O
ครับผมอยากจะสั่งอะไรก็ว่าไปครับช่วยผมหน่อย
ครับ
M E N T
นะวันนี้แบบ เขามีไลฟ์สดด้วยนะครับตอน
ใช่เลยครับ
Hero Moment รูปอันไหนอันนี้ปะเสื้อดำปะ
ใช่ครับใช่ครับ
ไม่เห็นมี stream ขึ้นเลยเพื่อน
โอเค ไม่ stream เลยเหรอ
ใช่เนี่ยผม add เพื่อนไป
อุ้ย
ใช่ปะ
ไม่เจอเลยเหรอ
ไม่เห็นมีนะ
at zero moment no หนึ่งก็ได้ลองพิมพ์ในช่องดู
หรือว่าหรือว่ารูปดราก้อนบอลรูปดราก้อนบอลก็ไม่ใช่นะ
ทำไมรถมันเปลี่ยนสีได้โอ้รถระเบิดแล้ว
เล่นเกมกัน
ไม่ใช่รูปดราก้อนบอลนะฮะอยู่บ้านบอทเหรอรถมาอีกแล้ว
Watch out!
เห็นเห็นข้าศึกแล้วตอนนี้
เอ้ยข้างหน้ามี
ใช่เลยขายขึ้นไปแล้วแล้วก็ตรงนี้กองฟาง มีตัวหนึ่งต้องไปซะแล้วเดี๋ยวนี้
Watch out!
เนี่ยโอ้ โห
Watch out!
โอเคนกสองทางผม
มันวิ่งเข้าในนี้อะ
Watch out!
ระวังนะผมไม่ได้ตามนะผมดูผมดูบนเขา
ตายเลยไหมล่ะตรงนี้
นเอาแม็กลาเรนมาทิ่ม
ตายสิเยอะมากเลย
กลับไปช่วยเพื่อนแล้ว
น่าจะสี่ตัว โอ้โหครับผมจังหวะนี้กินไก่เลยครับผม
สวย
หมดเลยไหมเนี่ย
โอ้โหหมดเลยครับผมเก็บหมดตี้เลยจังหวะนี้โอ้โหสุดยอดมันมาก
สวยสวย จบแล้ว แชมป์จ้ะ
ย้ำเลย
Marked a location.
ตุ๊กตา
Marked a location. We are number one.
เหี้ยนะมึง
สวัสดีคนดูด้วยครับขอบคุณมากครับครับ
ไม่เห็นมี เลยเพื่อน
ลอง add zero moment no one ดูครับ no หนึ่งอ่ะเดี๋ยวพิมพ์ให้
Victory belongs to us.
ยอดเลย